สบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อลุงแม่ป้าอาวอาน้องอีแม่ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะมื้อนี้สาวบัวก็สิพาทุกคนมาเบิ่ง ถั่วลอยฟ้าเนาะพี่น้องเป็นหยังจั่งเอิ้นบักถั่วลอยฟ้าว่าติเพราะว่าอ่าจากปกติเนาะพี่น้องเราสิปลูกข้างล่างเนาะปลูกอยู่ข้างล่างแล้วก็ให้มันเลื้อยขึ้นข้างบนเนาะพี่น้องก็คือหาค้างหาหยังมาใส่ให้มันแต่ว่าอันนี้คือเราปลูกอยู่ข้างบนแล้วก็ให้เขาเลื้อยลงมาข้างล่างเองเนาะพี่น้องโดยที่ว่าเราบ่ต้องไปใส่ค้างให้เขาเนาะพี่น้อง นี่เนาะ อันนี้คือเป็นการปลูกแบบคนเมืองเนาะพี่น้อง เพราะว่า มันยุ่งยากเนาะในการที่สิไปหาค้างหาหยังมาเฮ็ดเนาะพี่น้อง นี่เนาะ เห็นบ่ คือเราวางในกำแพงจั่งซี้เนาะพี่น้อง นี่มันเป็นกำแพงจั่งซี้เราก็วางวางอยู่เทิงกำแพงแล้วก็พอเวลามันอ่าเถามันเลื้อยลงมา มันก็สิย่อยลงมาเองเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมันก็สิไปของมันเองได้เนาะพี่น้องเราบ่ต้องไปใส่ค้างให้มันก็ได้เห็นบ่กำลังออกหมากงามๆเลยพี่น้องบักถั่วสีม่วง ตำแซ่บดีขนาดเดะนี่พี่น้อง เห็นบ่ กำลังเป็นหมากกำลังเห็นบ่ดอกก็กำลังจ่อมาเรื่อยๆเนาะพี่น้อง เห็นบ่ บักถั่วลอยฟ้าเนาะพี่น้องเห็นแล้วแล้วก็เท่ดีเนาะ อ่าอันนี้ก็คือเป็นสำหรับคนที่แบบว่ามีมีพื้นที่น้อยนำเนาะพี่น้องอยากปลูกไว้กินเองในบ้านเนาะก็เฮ็ดได้เนาะพี่น้องถ้าผู้ใดมีอ่าพื้นที่ลักษณะคล้ายๆแบบนี้เนาะพี่น้องคือลักษณะเป็นกำแพงจั่งซี้เนาะพี่น้องเราก็สามารถนำมาวางได้แบบนี้ได้เลยเนาะพี่น้อง ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียคือกันเนาะในการปลูกถั่วฝักยาวเนาะพี่น้อง สำหรับคนเมืองเนาะเพราะว่าคนเมืองนี่คือบางทีก็อ่าสถานที่มันก็เลือกบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะก็จำเป็นต้องปลูกไปตามอ่า ตามที่เรามีเนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องนี่ หมากงามๆเนาะพี่น้องอันนี้คือหมากถั่วปลอดสารเนาะพี่น้อง ปลูกแบบธรรมชาติเนาะคือมันเป็นเป็นฉายาของสาวบัวเนาะพี่น้องคือทุกอย่างที่สาวบัวปลูกนี่คือปลอดสารเนาะพี่น้องบ่มีสารเคมีทั้งนั้นเนาะ เห็นบ่ เริ่มเก็บกินได้เรื่อยๆแล้วพี่น้องอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งไอเดียเนาะที่ว่าสาวบัวนำมาฝากมาต้อนพี่น้องในมื้อนี้เนาะก็ ถ้าผู้ใดเห็นแล้วก็ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์เนาะพี่น้องแล้วก็ฝากติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้อง